สวัสดีครับ ช่อง Big News ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับรายการ Big Sport by บก. Hell Big News นะครับ วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวกีฬานะครับที่จะมาพูดคุยกับแฟนๆ ในแต่ละสัปดาห์ครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างประเทศ หรือว่ากีฬาในประเทศนะครับ เราจัดหนักให้หมดทุกประเด็นเลยครับ ก็ในส่วนของช่อง Big News นะครับนอกเหนือจากกีฬาครับก็อย่างที่ทราบกันก็จะมีอาจารย์แอดดี้ธนกรนะครับที่จะมาคุยข่าวการเมืองแบบเข้มๆ แรงจริง ล้วงจริง ลึกจริง ใหญ่จริง ส่วนใน part กีฬาก็อยู่กับผมบกแฮวจะมาพูดคุยกับกีฬาที่มีสีสันกีฬาใหญ่ ๆ ที่จะเตะกันฟุตบอลนะครับเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจวบเหมาะพอดีครับ เพราะว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลกันในสัปดาห์แรกครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันหน่อยแล้วกันว่าการแข่งขันแต่ละคู่มีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มต้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนครับท่านผู้ชมครับตามที่หน้าจอเลยนะครับ เริ่มต้นพรีเมียร์ลีกในคืนวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมนะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับทางด้านของอาร์เซนอลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซครับในเวลาตี 2ตรง ข้ามไปวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม โอ้โห เริ่มต้น ก็ถือว่าน่าสนใจตั้งแต่ช่วง 18:30 น. คู่แรกเลยนะครับ เพราะว่ารองแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับจะบุกไปเยือนฟูแล่ม หลังจากนั้นก็จะมีเตะในคู่ 3 ทุ่มอีก 4 คู่ด้วยกันครับ บอร์นมัธเจอกับแอสตันวิลล่านะครับลีดยูไนเต็ดพบกับวูฟแฮมตันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเจอกับน้องใหม่อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับเซาท์แฮมตันคู่สุดท้ายประจำคืนวันเสาร์นะครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับเชลซีอันดับ 3 เมื่อฤดูกาลก่อนก็จะไปเยือนเอเวอร์ตันแหละครับนี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมในวันเสาร์ไปดูวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับจะมีเตะกัน3คู่นะครับในวันที่ 7 สิงหาคมครับเริ่มต้นกันที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในเวลา 2 ทุ่มตรง แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประเดิมเอริกเทนฮากอย่างเป็นทางการเลยนะครับในการพบกับไบรตันในเวลา 2 ทุ่มเช่นกัน แล้วก็ปิดท้ายครับคู่ 4 ทุ่มครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านที่กรุงลอนดอนเจอกับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ 2022 ถึง 2023 นัดแรก โปรแกรมนัดแรกอาจจะไม่ได้มีบิ๊กแมตช์มาชนกันจังๆนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องราวให้น่าพูดถึงหลายคู่ครับ ซึ่งวันนี้ผมบกแฮล Big News นะครับก็จะนำมา preview ให้กับแฟนๆ ได้ชมบอลกันให้สนุกขึ้นเลยครับสำหรับพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรก ซึ่งไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับจะไปเยือนคริสตัลพาเลซก็ต้องบอกว่าแฟนๆปืนใหญ่ เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเสริมทัพกันเรียกได้ว่าได้นักเตะที่โดนใจจริงนะครับอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับไปดึงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์และเป็นยังไงล่ะครับโอ้โหในพรีซีซั่นอาร์เซนอลยิงไป 20 ประตู 7 ประตูในนั้นเป็นผลงานของกองหน้าบราซิเลียนวัย 25 ปีครับซึ่งแน่นอนครับกาเบรียลเชซุสในนัดประเดิมสนามเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซรับรองว่าเชซุสมีโอกาสที่จะลุ้นทำประตูให้กับทางด้านของปืนใหญ่แน่นอนนะครับซึ่งสื่อในอังกฤษมองว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้3-1 ซึ่งผมบก.แฮลก็มองไม่ต่างกันครับมองว่าอาร์เซนอลคว้า 3 แต้มได้แน่อยู่ที่ว่าจะยิงกี่ประตูเท่านั้นแหละครับ ไปต่อกันที่คืนวันเสาร์นะครับเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับ 18:30 น.รองแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลครับประเดิมเริ่มต้นด้วยการไปเยือนฟูแล่มนะครับทีมน้องใหม่แต่ว่าน่าช้ำเหลือเกินนะครับในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าในช่วงหลายปีหลังเนี่ยฟูแล่มเลื่อนชั้นขึ้นมาแป๊บๆเดี๋ยวก็ต้องตกชั้นไปมาเจอกับของแข็งอย่างลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักจริงๆครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นซึ่งทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนๆหงแดงก็โอ้โหตีปีกกันยกใหญ่ครับเพราะว่าสามารถที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ3-1 คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ครั้งแรกในรอบ 16 ปีของสโมสรครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือทางด้านของดาร์วินนูนเยสครับสามารถที่จะปลดล็อกความกดดันได้นะครับสำหรับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย 23 ปี ซึ่งก่อนเกมกับซิตี้นั้นนูนเยสถูกนำไปเปรียบเทียบกับทางด้านของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับว่าคู่นี้ใครจะเจ๋งกว่ากันระหว่างฮาแลนด์ซึ่งค่าตัว 51 ล้านปอนด์กับแมนซิตี้หรือเป็นทางด้านของดาร์วินนูนเยสนะครับซึ่งค่าตัวแพงเป็นประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลครับแพงถึง 85 ล้านปอนด์ซึ่งทุกคนที่ได้ชมเกมในวันนั้นก็ต่างก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า ใครเจ๋งกว่ากันเพราะว่าทางด้านเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์โดนแฟนๆโจมตีอย่างหนักครับ ไม่สามารถยิงประตูได้แล้วก็ผลงานไม่ดีซะเลยขณะที่นูนเยสยิงประตูได้นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยให้ลิเวอร์พูลชนะทางด้านซิตี้ไป 3-1 และในเกมที่จะเจอกับทางด้านฟูลแลมก็เชื่อว่าเยอร์เกนคล็อปครับจะส่งทางด้านของดาร์วินนูนเยสลงเป็น3ประสานร่วมกับทางด้านของโมเมดซาร่านะครับรวมถึงหลุยส์ดิอาซในการล่าประตูทางด้านของฟูลแลมสื่ออังกฤษมองว่าคู่นี้หงแดงตีปีกชนะสบายๆ 3-0 สำหรับผมบก.แฮล Bignews คิดเหมือนกันครับลิเวอร์พูลชนะขาดลอย 100% ครับคู่นี้ ไปต่อกันที่คู่คืนวันเสาร์นะครับเป็นคู่ดึกจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับเชลซีมีคิวไปเยือนทางด้านของเอเวอร์ตัน นี่จะเป็นการกลับมาพบกันของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอดีตมิดฟิลด์สตาร์ของเชลซีจะเจอกับทางด้านของต้นสังกัดเก่านะครับตอนนี้แลมพาร์ดขึ้นมาเป็นกุนซือเอเวอร์ตันนะครับเจอกับทางด้านต้นสังกัดเก่าอย่างสิงห์บลูเชลซีต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักเลยเพราะว่าแลมพาร์ดช่วงที่เข้ามาคุมทีมเอเวอร์ตันในช่วงแรกๆนะผลงานดูดีนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้ต้องลุ้นหนักเลยว่าทีมจะต้องหนีตกชั้นเหมือนกับช่วงปลายฤดูกาลก่อนหรือเปล่าและยิ่งเอเวอร์ตันมาเสียผู้เล่นอย่างริชาร์ลิสันนะครับซึ่งเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมไปเนี่ยขายให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในราคา 50 ล้านปอนด์ตอนนี้ก็เหลือเพียงโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักเลยนะครับแหมก็อาจจะเป็นกองหน้าซึ่งทางด้านเชลซีน่าจะรุมกินโต๊ะกันสนุกเลยมาดูทางฝ้าของเชลซีบ้างดีกว่าครับการเข้ามาเทคโอเวอร์ที่อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งสำหรับท็อดโบลี่นะครับทำให้นโยบายการเสริมทัพของเชลซีดูจะ delay ไปนะครับเสริมทัพช้ากว่าชาวบ้านแต่ก็ยังดีครับที่ทุ่มเงิน 45 ล้านปอนด์ไปดึงตัวราฮิมเซอร์ลิงนะครับมากระชากลากเลื้อยให้กับทีมนะครับในช่วงซีซั่นใหม่รวมถึงแนวรับก็ไปดึงทางด้านของคาริดูคูลิบาลีครับนี่เป็นนักเตะใหม่ที่จะสวมเสื้อหมายเลข 26 ของเชลซีต่อจากจอห์นเทอร์รี่นะครับซึ่งเป็นตำนานของสโมสรซึ่งมองถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าทางด้านของเอเวอร์ตันชั่วโมงนี้ต่อกรกับทางด้านของเชลซีลำบากหน่อยครับแม้ว่าสื่อต่างประเทศมองว่าเชลซีน่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้สบายๆนะครับ2-0 แต่สำหรับผมบก.แฮลมองว่าเกมนี้เชลซีจะเจอปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีกองหน้าตัวเป้านะครับยังคงต้องใช้งานคายฮาแวร์ตไม่ใช่ว่าคายฮาแวร์ตไม่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ ปัจจัยเรื่องเกมรุกอะไรต่างๆของเชลซีแล้วความกดดันภาระอะไรต่างๆมันไปตกอยู่กับคายฮาแวร์ตสักคนเดียวนะครับสำหรับผู้เล่นกำลังเสริมนะครับอย่างทางด้านติโมแวนเนอร์นะครับหรือว่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีข่าวคราวย้ายทีมอยู่แทบจะตลอดเวลาและนักเตะเหล่านี้จะเอากำลังใจที่ไหนลงสนามนะครับก็ต้องมองนะครับว่าการไม่มีโรเมลูลูกากูจะทิ้งเป็นจุดบอดให้กับเชลซีหรือเปล่านะครับในส่วนของเกมรุกเกมนี้บก.แฮลมองว่าเชลซี เหนื่อยหน่อยแต่ก็น่าจะเบียดชนะได้นะครับสกอร์อาจจะเบียดกันสัก 1-0 หรือไม่ก็2-1ครับข้ามไปดูเกมในวันอาทิตย์บ้างดีกว่าครับ แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอคอยซีซั่นใหม่ครับหลังจากฤดูกาลก่อนนี้ผลงานไม่ดีซะเลยนะครับจบเพียงอันดับ 6 ของตารางได้ไปเตะแค่ฟุตบอลยูโรปาลีกก็ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดออกอาการงอแงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละครับอยากจะย้ายทีมซะเหลือเกินนะครับสำหรับโรนัลโดและก็ในเกมประเดิมสนามนะครับที่จะเจอกับไบรตันเนี่ยก็มีข่าวมาว่าเอริกเทนฮากก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าจะ drop โรนัลโดเป็นแค่สำรองเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าโรนัลโดลงเล่น pre-season ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ 45 นาทีนะครับทั้งที่ขุนพลผีแดงเนี่ยลงสนาม 6 นัด ปรากฏว่าโรนัลโดเนี่ยครับจากการประท้วงทีมไม่ยอมที่จะมาลงสนามซ้อมกับทีมทำให้ลงสนามน้อย และแท็กติกอะไรต่างๆ ก็ดูจะไม่เข้าใจแนวทางการเล่นของเทนฮากมันมีภาพโรนัลโดนะครับกับเทนฮากพูดคุยกันทำนองว่า แท็กติกมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับระหว่างช่วงพักครึ่งที่เจอกับราโยบาเยกาโนในเกมสุดท้ายของพรีซีซั่นของแมนยูซึ่งเกมนั้นเสมอไป 1-1 และที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับก็คือเรื่องราวที่โรนัลโดนะครับตัดสินใจเดินทางออกจากสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับตั้งแต่ช่วงพักครึ่งทั้งที่เพื่อนร่วมทีมกำลังโม่แข่งกันอยู่นะครับก็ถือว่าเรื่องนี้เอริกเทนฮากรับไม่ได้เลยครับซึ่งโรนัลโดทำแบบนี้ก็ยิ่งทำให้อนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะชัดเจนในเร็ววันนี้เพราะว่าแน่นอนครับเทนฮากไม่ต้องการให้นักเตะคนไหนมายิ่งใหญ่ไปกว่าทีมนะครับก็ต้องดูเลยครับว่าใครจะมาสอยโรนัลโดไปร่วมงานต่อไปนะครับซึ่งมองแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโรนัลโดอาจจะเป็นทางที่ไม่สามารถกลับมาขนานกันได้ กลับมาดูเกมในคู่นี้นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันครับแน่นอนว่าการไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งจะถูก drop เป็นสำรองอย่างแน่นอนนะครับในเกมนัดแรกเนี่ยสามประสานเกมรุกเอริกเทนฮากจะวางใครบ้างครับวันนี้ไปดูกันนะครับก็น่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับยืนทางด้านซ้ายขณะที่เกมรุกทางฝั่งขวาก็จะเป็นจาดอนซานโชครับลงเล่นขณะที่หน้าตัวเป้าครับคงจะหนีไม่พ้นอองโตนี่มักซิยาวนะครับซึ่งในพรีซีซั่นยิงไป 2 ประตูให้กับทีมมาเจอกับไบรตันแบบนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่เอริกเทนฮากและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคใหม่ของเขามีโอกาสที่จะเก็บ 3 คะแนนได้แต่ว่าการจะชนะไบรตันซึ่งส่งบอลดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากซีซั่นก่อนเนี่ยอาจจะไม่ง่ายมากนักละครับสกอร์อาจจะแค่เบียดกัน 2-1 นะครับก็เป็นความคิดเห็นซึ่งค่อนข้างจะตรงกับสำนักข่าวต่างประเทศที่มองว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะแบบฉิวเฉียดครับไปปิดท้ายกันที่เกมคู่ดึกในคืนวันอาทิตย์นะครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดโอ้คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่จะพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะครับให้กับแฟนๆและก็ทางด้านของหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกได้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆแล้วซีซั่นนี้พวกเขามีความพร้อมมากแค่ไหนครับในการลุ้นป้องกันแชมป์หลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มในคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายเรื่องเหลือเกินครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องแก้ไขให้กับเรือใบสีฟ้าลำนี้นะครับในการล่องต่อไปในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงเพราะว่าอย่างในเกมรับเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับการไม่มีอเมริกลาป็อกเนี่ยทำให้นาธานอาเก้ถูกดันขึ้นมาจับคู่กับรูเบนดิอาร์และก็งานเข้าเลยครับเกมรับซิตี้หลุดลุ่ยนะครับเสีย3ประตูให้กับลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดในแนวรับล้วนๆเลยนะครับขณะที่เกมรุกมีการวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับในเกมเจอกับลิเวอร์พูลเพราะว่าในครึ่งแรกนั้นฮาแลนด์ได้โอกาสสัมผัสบอลเพียงแค่ 8 ครั้งแต่ว่าในส่วนของผมนั้นไม่ได้โทษเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับที่มีส่วนร่วมกับเกมน้อย ผมมองว่า ทางด้านของตัวสนับสนุนฮาแลนด์น้อยไปหรือเปล่า เพราะว่าในครึ่งแรกแจ็คเกลิตและก็ริยามาเลสฟอร์มไม่ดีซะเลยนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเป๊ป กวาร์ดิโอลาจึงตัดสินใจถอดทั้งคู่ออกจากสนามตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับแล้วก็ส่งจูเลียนอาวาเลสครับรวมถึงทางด้านของฟิลโฟเดนลงมาเสริมทัพแทนนะครับในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งฟอร์มของซิตี้ขยับใหม่นิดนึงฮาแลนด์มีโอกาสที่จะยิงประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็พลาดไประยะจ่อชนคานอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับซึ่งก็โดนตำหนิมากทีเดียว วันนี้แหละครับในเกมวันอาทิตย์ที่จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเป็นบทพิสูจน์เลยนะครับว่าเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์เป็นของแท้หรือเปล่านะครับถ้ายิงประตูได้ความกดดันก็น่าจะปลดล็อกคล้ายๆกับกรณีของดาร์วินนูนเยสแต่ถ้ายิงไม่ได้ต่อไปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าความคาดหวังมหาศาลจริงครับเพราะว่าทุกคนโดยเฉพาะแฟนๆแมนซิตี้นั้นมองว่าฮาแลนด์นี่แหละครับคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลยครับในการมาเติมเต็มเกมรุกให้กับทางด้านของซิตี้แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับว่าผลการแข่งขันระหว่างแมนซิตี้กับเวสต์แฮมจะออกมาในรูปแบบไหนครับซึ่งทางฟากอังกฤษมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปชนะเวสต์แฮม 3-1 ในส่วนตัวผมก็มองว่าซิตี้ยังแต่งและก็ยังเก๋าพอนะครับที่จะบุกไปทุบขุนค้อนได้แต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ได้ขาดลอยอย่างที่ใครหลายคนคิดนะครับเพราะว่าซิตี้ยังต้องปรับในเรื่องของเกมรุกซึ่งต้องยังจูนกันใหม่ก่อนนะครับหาจุดลงตัวระหว่าง3ประสานครับว่าใครจะมาสนับสนุนเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโอ้โหการ preview ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งจะเปิดฉากลุยกันแล้วนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวไปดูประเด็นนี้หน่อยครับสำหรับทางด้านของทีมไหน ถูกดันให้เป็นเต็งแชมป์ในซีซั่นนี้ครับก็แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าจะเป็นแค่รองแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แต่ว่าซีซั่นก่อนพวกเขาก็แพ้เลสเตอร์แบบนี้นะครับ0-1 แต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ซีซั่นนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็อยากจะทิ้งทวนเลยครับเพราะว่ากุนซือชาวสเปนตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นซีซั่นสุดท้ายก็อยากจะพาทีมเป็นแชมป์ให้ได้สักหน่อยและแชมป์พรีเมียร์ลีกก็อยู่ในเป้าหมายของซิตี้แน่นอนซึ่งพวกเขาก็ยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเหนือลิเวอร์พูลนะครับซึ่งมาในฐานะทีมเต็ง2ในซีซั่นนี้แต่ว่าอันดับเต็ง3นี่น่าสนใจเลยครับ ท่านผู้ชมคิดว่าทีมไหนเป็นเต็ง3ครับเชลซีหรือเปล่าอาร์เซนอลหรือไม่ไม่ใช่เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วทีมที่ถูกยกเป็นเต็ง3ก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซึ่งแกรี่เนวิลนะครับอดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษซึ่งปัจจุบันผันตัวเองนะครับไปเป็น ผู้สื่อข่าวนะครับเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับสำนักข่าวแห่งหนึ่งในอังกฤษมองว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่แหละครับจะขึ้นมาเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่าทางด้านของสเปอร์มีการเสริมทัพที่น่าสนใจนะครับได้อีวานเปริซิชนะครับมาจากอินเตอร์มิลานแบบ free transfer ได้มาฟรีๆครับและยังเสริมอีบิซูมาครับรวมถึงริชาริสันมาผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคนและก็ซนฮึงมินนี่แหละครับเป็นขุมพลังที่น่าสนใจของอันโตนิโอคอนเต้เลยครับกุนซือคนเก่งชาวอิตาลีซึ่งต้องลุ้นเลยครับว่าจะพาสเปอร์ ยึด top four ไว้ได้ต่อไปหรือเปล่า และจะเป็นเต็ง 3 ได้จริงอย่างที่สื่อคาดการไว้หรือไม่ครับ ติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับสเปอร์ในซีซั่นนี้ ขณะที่เต็ง 4 เต็ง 5 เต็ง 6 นะครับก็ได้แก่เชลซีครับเต็ง 4 หล่นมาจากเต็ง 3 นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปครับว่าเชลซีค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการฟอร์มทีมสู้ศึกในซีซั่นนี้ ขณะที่เต็ง 5 อาร์เซนอล นี่เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ผมอยากจะบอกให้แฟนๆ ได้ติดตามให้ดีครับอาร์เซนอลปีนี้รับรองว่าไม่ได้หวังแค่อันดับ 5 แน่นอนครับและอาจจะมองไกลถึงการเป็นแชมป์รายการใดรายการหนึ่งก็ว่าได้ ขณะที่เต็ง 6 ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าการทำงานของเอริกเทนฮากที่อาจจะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดช่วยทีมในซีซั่นนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกณเวลานี้และคงไม่ใช่งานง่ายสำหรับกุนซือหน้าใหม่อย่างเอริกเทนฮากแหละครับขณะที่เต็ง 7 ทีมนี้ก็น่าสนใจครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับโอ้ก้าวขึ้นมาเป็นเต็ง 7 จากซีซั่นก่อนนะครับพวกเขาจบอันดับ 11 ของตารางแต่ว่าสาริกาดงปีนี้ได้รับการคาดหมายว่าจะขึ้นมาลุ้นถึงบิ๊กซิกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าสื่อในอังกฤษก็ยังยกให้เป็นแค่เต็ง 7 นะครับก็ยังให้เกียรติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนแล้วกันนะครับในการเป็นเต็ง 6 ขณะที่ทางฟากของรางวัลดาวซัลโวบ้างดีกว่าครับมาดูครับว่าใครมีลุ้นที่จะเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับแน่นอนครับว่าเป็นเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์อย่างที่เราบอกไปฮาแลนด์มีหน่วยก้านที่ดีรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็ผลงานการทำสกอร์ให้กับเรดบูลซาลซ์บวร์กรวมถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังคงติดตาตึงใจใครหลายคนนะครับการมาอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แน่นอนแหละครับว่ากองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ลุ้นที่จะเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตำแหน่งดาวซัลโวหรือว่ารองเท้าทองคำไปครอง ขณะที่เต็ง 2 เป็นโมเมดซาร่านะครับซีซั่นก่อนยิงไป 23 ประตูเท่ากับซนฮึงมินเป็นดาวซัลโวร่วมซีซั่นนี้หล่นมาเป็นเต็ง 2 ในการลุ้นดาวซัลโวครับขณะที่เต็ง 3 แฮร์รี่เคนต้องดูครับว่า ซีซั่นสุดท้ายของเขากับสเปอร์แหมผมพูดแบบนี้แฟนสเปอร์จะเคืองได้ แต่ก็มีโอกาสมากนะครับที่จบฤดูกาลนี้ ถ้าสเปอร์ยังไม่ได้แชมป์แฮร์รี่เคนก็อาจจะต้องย้ายทีมครับแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะฝากผลงานได้ดีแค่ไหนในฐานะเต็ง 3 นะครับในการลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกขณะที่ดาวินนูนเยสครับมาเป็นเต็ง 4 นะก็ต้องบอกว่าผลงานการยิง 4 ประตูรวดในพรีซีซั่นในเกมบุกไปถล่มไลซิกถึงเยอรมนี 5-0 และก็การยิงประเดิมสนามได้ในคอมมูนิตี้ชิลด์ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 จะทำให้นูนเยสเป็นเต็งมากกว่าเต็ง 4 ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามดูกันขณะที่เต็ง 5 เป็นกาเบรียลเชซุสก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเชซุสมีทีเด็ดครับและการมีโอกาสกับอาร์เซนอลก็น่าทำให้จำนวนประตูของเขาเพิ่มมากขึ้นจากที่ซีซั่นก่อนลงสนาม 26 นัดให้กับซิตี้ยิงไปได้แค่ 8 ประตูเท่านั้น อันดับ 7 นะครับในตำแหน่งดาวซัลโวที่ได้ลุ้นกันคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ต้องบอกว่าหล่นไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ก็ถือว่าถูกดันราคามาค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับการขึ้นไปลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกครับก็ต้องบอกว่านี่แหละครับเป็น เรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับ Big Sport นะครับในสัปดาห์แรกที่มาคุยกันในเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในแต่ละสัปดาห์ครับแฟนๆก็สามารถพบกับช่อง Big News รายการ Big Sport ได้นะครับกับผมบก.แห้วนะครับจะมาพูดคุยเรื่องราวกีฬาแบบนี้เลยครับทั้งต่างประเทศและในประเทศครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับก็ยังไงพบกันโอกาสหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ